กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดี FC ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันช่วงนี้ก็เวลานะครับ ประมาณ 5 โมงกว่าๆนะครับ มาพบมาเจอกับแอดวิไลนะครับ เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้ส่งมากันหลายสำนักแล้วนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะเริ่มทยอยลงให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องได้ติดตามกัน ครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ เฮามักสำนักใดเฮากะจั่งตาม บ่มักกะปล่อยผ่านนะครับ ทางแอดวิไลนำเสนอเป็นสื่อกลาง มักชอบเฮาจั่งตามนะครับ บ่มักปล่อยผ่าน เอาครับ มื้อนี้คลิปนี้ เป็นแนวทางของเซียนลำห้วยตึงนะครับ งวดที่ผ่านมาครับสะดุดนะครับ แนวทางเซียนลำห้วยตึงหลังจากเดินมาหลายงวดติดนะครับ เซียนลำห้วยตึงมาสะดุดนะครับ ถือว่าหลุดไปครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทาง มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดา เฮาก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ สำหรับเรื่องของตัวเลขแนวทางแต่ละสำนัก เพิ่นก็อยากให้ FC ครับ มีโชคมีลาภกันทุกผู้ทุกคนนะครับ เพิ่นก็คำนวณส่งมาให้เฮาติดตามกัน โดยบ่มีหวังค่าตอบแทนอีหยังนะครับ เฮาก็ติดตามกันไปครับ เซียนลำห้วยตึงก็ถือว่าการันตีได้สำนักหนึ่งคือกัน สะดุดแล้วก็บ่ว่ากันนะครับ งวดที่ผ่านมาสะดุดที่สัญจรนะครับ เมืองร้อยเอ็ดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้นะครับ 16 กันยายนนะครับ แนวทางของเซียนลำห้วยตึงจะน่าติดตามกันส่ำใดนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ เข้ามาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศ ณ ตอนนี้เลย เวลาตอนนี้เลยนะครับ บรรยากาศฟ้ามืดครึ้มมาอีกแล้วนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง ดูท่าทีนะครับ ไม่น่าจะเกินช่วงบ่ายๆแน่นอนนะครับ ฟ้าฝนตกอีกแน่นอนนะครับ เอา คุณพ่อคุณแม่ก็ให้ระมัดระวัง ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย บางวันก็ช่วงเช้านะครับ อาจจะมีแดด แดดฮ้อนแดดจ้ากัน พอตกช่วงบ่ายๆมาก็มีฟ้ามีฝนครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ เบิ่งแยงลูกหลานให้ดี พร้อมน้ำป่าไหลหลากช่วงนี้บางสถานที่ก็น้ำคลองขึ้นหลายนะครับ หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ หรือว่าหลังเลิกเรียนลูกหลานเฮาบางเทื่อบางที่นะครับ ก็อาจจะชักชวนเป็นกลุ่มเป็นฝูงไปนะครับ เล่นน้ำเล่นห้วยเล่นคลอง ใส่ใจดูแลลูกหลานให้ดีนะครับ ด้วยความห่วงใยจากช่องวิไลให้โชคนะครับ เอาครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาจะพาคุณพ่อคุณแม่นะครับ เข้าไปติดตามตัวเลขแนวทาง 16 กันยายนครับ 2567 นะครับ แนวทางของเซียนลำห้วยตึง คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นคือเก่าเหมือนเดิม คงจะเตรียมสมุดปากกากันแล้วนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางกันครับ ครับคุณพ่อคุณแม่เข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับเซียนลำห้วยตึงคุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกากันเลยเขียนตามเลยนะครับ กายังคงเหลือหลายสำนักอยู่นะครับ FC ที่ทางแอดวิไลติดตาม อยู่นี่นะครับทางช่องเขาติดตามอยู่นี่บ่หน่อยสำนัก สัญญาว่าจะติดตามให้เบิดทุกสำนักคือเก่านะครับคุณพ่อคุณแม่ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เซียนลำห้วยตึงครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับ คือเก่าเหมือนเดิม เป็นสูตรมัดรวมนะครับ สูตรมัดรวม เริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับเรามาเบิ่งเลขวิ่งเซียนลำห้วยตึง16 กันยายนนะครับ เลขวิ่งจะถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันบ่เฮามาเบิ่งเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อน เขียนตามกันเลยนะครับ งวดนี้นะครับเซียนลำห้วยตึง นะครับวิ่งไปที่8 กับ 9 ครับ8 กับ 9วิ่ง8 กับ 9 นะครับ จับคู่นะครับมีทั้งเบิดนะครับ วันนี้มี8ชุดนะครับชุดจับคู่ของเซียนลำห้วยตึง เริ่มจาก 91 81 81นะครับแล้วก็97 87ต่อไปครับ85 95 86ต่อไปครับคือ96 8ชุดนะครับ8ชุด นะครับอ๋อมือนี้ เซียนลำห้วยตึงเพิ่นว่าเพิ่นบ่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ FC เพิ่นว่าเพิ่นจะสรุปให้เลยนะครับ เพิ่นจะสรุปให้เลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็รอคอย บางสำนักก็ยังบ่สรุปนะครับ FC มื้อนี้ ปกติเซียนลำห้วยตึงเพิ่นจะมาสองคลิปนะครับ เพิ่นจะมาคลิปแรกแล้วก็สรุปไปเลยต่องวด งวดนี้นะครับ ถือว่าเพิ่นจะสรุปมาเลยนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นจะบ่มีเวลานะครับ ส่งตัวเลขแนวทางชุดสรุปมาให้นะครับ คลิปเดียวคือจบเลยนะครับ มื้อนี้เซียนลำห้วยตึงนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามอยู่ก็ถือว่ามื้อนี้เฮาเอาเป็นชุดสรุปไปเลยนะครับ สรุปเลยนะครับ เซียนลำห้วยตึง มื้อนี้ถือว่าเพิ่นสรุปให้พร้อมเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ สรุปแล้วนะครับ สรุปให้พร้อม มาเบิ่งกัน มารอลุ้นกันนะครับ เพิ่นจะสรุปให้เป็นตัวใดแน่ เอาครับ เฮามาเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อน เซียนลำห้วยตึงวิ่ง 8 กับ 9 แนวทางเป็นบนล่างนะครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดีเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับ เป็นบนล่าง เป็นสูตรมัดรวมนะครับ เอาเลขวิ่งครับ วิ่ง 8 กับ 9 วงกลมไปที่ 9 นะครับ วงกลมไปที่ 9 ชุดจับคู่ครับ มี 8 ชุด มี 91 81 97 87 85 95 86 96 เซียนลำห้วยตึงนะครับ วงกลมให้สองคู่เน้นๆ เลยนะครับ เริ่มจากคู่แรกนะครับ เริ่มจากคู่แรกคือ 97 งวดนี้วงกลมให้มาแค่สองคู่นะครับ ปกติ 3 ถึง 4 คู่นะครับ งวดนี้เพิ่นคงมั่นใจแท้แน่นอนนะครับ 16 กันยายน วงกลมให้เน้นๆ แค่สองคู่นะครับ คู่ที่สองคือ 86 ถือว่าเพิ่นสรุปเลยนะครับ มาคลิปเดียวงวดนี้นะครับ เซียนลำห้วยตึงมาคลิปเดียวจบ สรุปแล้วนะครับ เบิ่งให้ดี คุณพ่อคุณแม่มักชอบเลขวิ่งของเพิ่นก็สามารถนะครับ เอาไปใส่เลขมีวิ่งแม่นๆ ของสำนักต่างๆ ได้นะครับ หรือว่ามักชุดจับคู่ก็บ่เป็นหยัง งวดนี้เซียนลำห้วยตึงเน้นมาเลยครับ มีคลิปเดียวจบเลย คือเน้นย้ำมาที่ 97 กับ 86 มักชอบแคปหน้าจอไว้ แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับ ยังรออีกหลายสำนักนะครับ อยู่ดีมีแฮงครับ โชคๆ หมานๆ กันกับแนวทางเซียนลำห้วยตึง 16 กันยายน ให้ได้มีเฮกันช่วงบ่ายๆ อยู่ดีมีแฮง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ